สวัสดีทุกๆท่านจ้า สวัสดีเช้าวันฝนตก สบายดีกันไหมคะ วันนี้ออฟมี คลิปมาให้ทุกท่านรับชมกันเหมือนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์คลิปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออฟอีกแล้วนะคะ รอบนี้ อี พี ที่สี่แล้ว เช่นเคยค่ะ ออฟก็คงยังมีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองบ้างไหมคะ <laughs> ซึ่งทฤษฎีนี้เขาบอกไว้ว่าการที่คนเรานะคะ อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ให้เราทำพฤติกรรมนั้นๆ ซ้ำๆวนไปให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน พอครบ ยี่สิบเอ็ด วันนั้นมันจะกลายเป็นความเคยชินนะคะ และหลังจากความเคยชินนั้นให้เราทำพฤติกรรมนั้นซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเกิดเป็นนิสัยของเราโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจากทฤษฎีนี้ออฟได้นำเอามาลองใช้และปฏิบัติ พบว่ามันได้ผลจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆลองเอาพฤติกรรม เอาทฤษฎีนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ ทฤษฎีนี้ออฟเอามาใช้ยังไงน่ะล่ะคะ ออฟต้องขอย้อน เท้าความกลับไปถึงเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว สิบกว่าปีที่แล้วออฟจะเป็นบุคลิกที่ หน้าบึ้งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา ไม่ค่อยยิ้ม เวลาพูดก็จะพูดห้วนๆ อ่าออฟเคยได้ยินเพื่อนๆหลายคนก็จะบอกว่าออฟอะหน้าบูดเหมือนตูดหมา แล้วก็เวลาพูดก็ใช้คำพูดที่แบบห้วนๆไม่มีขาไม่มีขา ซึ่งใน ในตอนนั้นในตอนนั้นออฟก็โชคดีอย่างว่าออฟมีรุ่นพี่อีกคนนึงอะค่ะ เขาอ่า เตือนสติเราว่า ในการที่เราจะอยู่ในสังคม แบบนี้ในสังคมในทุกวันนี้เราต้องรู้จักปรับตัวเข้าหาคนอื่น รู้จัก รู้จักวิธีการพูด รู้จักอะไรเข้าไปหาคนอื่น ให้เราอะ ทำงานได้ง่ายขึ้น ให้เราอยู่กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากวันนั้นพี่เขาก็เอาทฤษฎีนี้มาเล่าให้ออฟฟัง และให้ออฟ ลองเอาไปปฏิบัติ วิธีการของออฟ พี่เขาก็แนะนำว่าสองสิ่งที่ออฟจะต้องเปลี่ยนเลยสองสิ่งที่ออฟควรจะต้องเปลี่ยน ก็จะมีเรื่องของคำพูด และก็รอยยิ้ม ต้องยิ้มให้มากขึ้น ต้องใช้คำพูด ให้ไพเราะขึ้นนะคะ คำพูดแรกที่ออฟเริ่มปรับเปลี่ยนนั่นก็คือคำพูดในการรับโทรศัพท์ ก่อนหน้านี้ออฟก็จะรับโทรศัพท์ออฟก็จะฮัลโหลค่ะ ในในคำพูดนั้นอ่าพี่เขาเลยบอกว่าเอ้ยลองเปลี่ยนใช้คำว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็ยิ้มไปด้วยมันจะดูให้น่าฟังเราก็เลยเริ่มต้นจากประโยคนี้ ประโยชน์รับโทรศัพท์ว่าฮัลโหลแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะคะซึ่งในการเริ่มต้นมันก็จะติดติดขัดขัดกันบ้างอ่าออฟกลัวว่าออฟจะลืมออฟก็เลยใช้กระจกเงาอะค่ะกระจกบานใหญ่ สักนิดนึงเอาไปตั้งไว้หน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทุกครั้งที่เรารับโทรศัพท์เราก็จะเห็นหน้าตัวเองอยู่ในโทรศัพท์อ่าอยู่ในกระจกเงาเนาะเราก็จะรู้ว่าเรายิ้มหรือเปล่า อ่าทุกครั้งก่อนจะรับโทรศัพท์โทรศัพท์เข้าเราก็จะหันหน้าไปหา กระจกเงาแล้วก็จะยิ้มก่อนเสมอแล้วใช้คำพูดว่าสวัสดีค่ะ ซึ่ง ทำแบบนั้นซ้ำๆทำวนๆไปอะค่ะตอนนี้ออฟรู้สึกว่ามันกลายเป็น นิสัยเป็นบุคลิกของออฟโดยอัตโนมัติที่ทุกคนเห็นในทุกๆวันนี้นะคะซึ่งทฤษฎีนี้ออฟก็ได้เอาไปใช้ในหลายๆเรื่องปรับพฤติกรรมตัวเองมาไม่ว่าจะเป็นปรับพฤติกรรมวิธีคิดแต่บางคนเคยบอกว่าออฟอะเอ่อมองโลกในแง่บวก ใช่จริงๆอ่าออฟก็มองโลก คือออฟก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองมาพยายามมองโลกในแง่บวกให้มากขึ้นนะคะหรือว่าเพื่อนๆลองเอาทฤษฎีนี้ไปใช้ กับมุมมองอื่นไม่ว่าจะเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวเรื่องของ บุคลิกตัวเองอย่างอื่นได้นะคะลองเอาทฤษฎีนี้ไปปรับใช้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเอาไปใช้แล้วได้ผลเหมือนออฟไหมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบ
จ้าจบไปแล้วค่ะกับทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันของออฟเองนะคะ ซึ่งทฤษฎีนี้ อ่าออฟเอาไปปรับใช้จริงๆแล้วออฟไปปรับใช้หลายๆ <laughs> เอาไปปรับใช้กับหลายๆบุคลิก ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะเอาไปลองใช้อ่าปรับใช้ดูนะคะว่าพฤติกรรมไหนที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ ลองทฤษฎีนี้ดู ทฤษฎีง่ายๆค่ะ ลองนำไปใช้ดู พี่ต้นคะที่อ่าคลิปนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผมเห็นพี่บียิ้มก็ว่าจะฉีกยิ้มใส่กล้องเลยพี่ อ่าโอเคครับเรื่องแรกคือเป็นเรื่องที่ดีเลยครับผมคืออย่างน้อยมันดีกับตัวเองอยู่แล้วครับผมเรื่องแรกนะครับผม เรื่องที่สองอยากจะบอกว่าเออเป็นเป็นเป็นคลิปที่ดีแล้วก็มีเหตุเอ้ยมีมีตัวอย่างประกอบซึ่งเป็นเรื่องของตัวเองอันนี้ก็ดีครับผมเรื่องที่สามก็คือที่จะสรุปก็คือว่าเราเสพยังไงเราจะคิดอย่างนั้นเราคิดยังไงเราจะทำอย่างนั้นเราทำอย่างไรเราจะมีนิสัยอย่างนั้นเรามีนิสัยยังไงนั่นแหละคือพฤติกรรมและตัวตนของเราขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ต้น พี่บีว่ายังไงบ้างจ๊ะ พี่บียิ้มมาเลย
ดีครับโลกนี้มันโหดร้ายนะฮะก็ต้องแบบว่า ก็ต้องทำ แล้วแต่คนนะเออแต่โลกนี้มันก็ โลกนี้มันโหดร้ายอ่ะแต่คลิปของออฟดีครับ
คำต่อไปเลยจ้าพี่โบเป็นไงบ้างคะ
ฟังไป ก็ ยิ้มไป ค่ะเพราะ อยู่ใกล้ๆน้องก็จะเดี๋ยวเดี๋ยว
สัญญาณพี่โบอาจจะไม่ดีเนาะ
เข้าโปรแกรมเลย เข้าโปรแกรมเลยมีหลายเรื่อง
โอเคพี่โบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมทฤษฎียี่สิบเอ็ดวันนะคะ
ได้ ได้ยัง อ่าโอเค ก็คือก็คือจะบอกว่า ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สมชายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมออฟก็เป็นตัวอย่างที่ดีอะครับที่ออฟลงไปปฏิบัติแล้วก็ได้ผลที่ดีแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูคิดว่าทุกคนสามารถลงไปปฏิบัติแล้วก็เอาไปใช้ได้ครับขอบคุณครับ
พี่ป๊อกค่ะ
ครับก็จะเป็นวิธีคิดคล้ายๆกับการเรื่อง mindset ทำซ้ำทำบ่อยเปลี่ยนเป็นอุปนิสัยแล้วก็เป็น mindset ครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่น่าแล้วหน้าบูดตูดหมาใช่ป่ะ ไม่แล้ว
ใช่ใช่เอาได้ยินมาอย่างนั้นจริงๆ
วันนี้เป็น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 คิ้วโก่งโค้งเหมือนสะพานครับวันนี้ครับโอเคประมาณนี้ครับ
เออขอบคุณค่ะอุตส่าห์แต่งหน้าตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะค่ะ ค่ะ พฤติกรรมตัวเองนะคะจากที่ทุกคนบอกเนาะพฤติกรรมตัวเองอันไหนที่เราไม่ชอบ อันไหนที่เราคิดว่าเราปรับได้ เริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายนะคะแล้วก็ สิ่งอื่นๆที่เราไปเจอข้างนอกมาสิ่งที่เราไม่ชอบ คนอื่นก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกันเริ่มต้นปรับที่ตัวเราเองก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่านวันนี้สวัสดีค่ะ